สวัสดีค่ะ สวัสดี ชาวเพจนะคะ เอาอีกรอบ วันนี้ทำอะไรอยู่ตรงไหนกันคะเพื่อนๆ ใครบ้างคะที่วันนี้อยู่ในความเสี่ยงนะคะโควิด -19 นะคะ ใครที่ยังต้องออกจากบ้านไปทำงานนะคะ ต้องดูแลตัวเองกันนะคะ เพราะว่าโควิดมันติดกันง่ายนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครที่ไม่จำเป็นนะคะก็ไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนนะคะ ใครที่มีความจำเป็นนะคะต้องไปทำงานทุกวันนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะให้เยอะๆเข้าไว้นะจ๊ะ อย่าไปที่คนก็พลุกพล่านนะคะ มันล้างมือบ่อยๆนะจ๊ะ อ๋อ ขอโทษที่เข้าไปวุ่นวายในชีวิตเธอนะ เพราะถ้าคุณไม่ติดนะโอกาสที่เราจะติดก็น้อยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ก็นะคะตั๊กก็ยังคง เอาเรื่องราวนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะเอาเรื่องราวในเรื่องของสมุนไพรนะคะมาบอกเล่าให้กับทุกคนนะคะก็จะพูดอยู่แบบนี้นะคะจนกว่าทุกคนนะคะจะได้มีโอกาสนะคะในการดูแลสุขภาพนะคะด้วยสมุนไพรนะคะที่ จะพูดว่าอะไรนะคะที่มีประสิทธิภาพนะคะนอกจากประสิทธิภาพแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสามารถที่จะการันตีได้นะคะก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าตั๊กขอเป็นกระบอกเสียงนะคะวันนี้ไม่ว่าใครจะมองว่าจะเป็นการขายของหรือการแบ่งปันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ใครจะมองแต่ วัตถุประสงค์จริงๆนะคะก็คือต้องการที่จะบอกเล่า90นะคะจะบอกจนกว่าทุกคนจะมีโอกาสนะคะได้ดูแลสุขภาพอย่างที่บอกไปนะคะเพราะว่าการบอกของตั๊กก็ไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรนะคะเพียงแค่มาคุยมาพูดนะคะเพราะปกติ ถึงตั๊กจะไม่ไลฟ์ในเพจนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีความ ลำบากอะไรมากนะคะถือว่าวันนี้นะคะตั๊กมาแบ่งปันนะคะว่าในยุควิกฤตนะคะในเรื่องของโรคระบาดนะคะแน่นอนที่สุดนะคะโรคระบาดตอนนี้ถ้าให้เราเลิกได้ว่าถ้าเราไม่ป่วยถ้าเราไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะในภาวะที่ทุกอย่างมันแย่หรือทุกอย่างที่มันวิกฤตอยู่ตอนนี้นะคะขนาดคุณหมอนะคะพยาบาลบุคลากรทางด้านการแพทย์เองเขายัง ไม่อยากที่จะอยู่โรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเองนะคะมีโอกาสอยู่บ้านนะคะดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะคะก็ ใครนะคะย้ำนะคะว่าใครที่มีผู้ป่วยนะคะอยู่ที่บ้านมีผู้สูงอายุนะคะหรือตัวเราเองนะคะมีภาวะความเสี่ยงนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคประจำตัวนะคะไขมันความดันเบาหวานนะคะ3โรคนี้นะคะ บอกเลยว่า3โรคนี้นะคะเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นโรคเบสิกพื้นฐานนะคะที่จะทำให้ คนที่เป็นโรคแบบนี้นะคะก็มีภาวะเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อนะคะลองสังเกตไหมคะว่าคนที่เสียชีวิตนะคะโดยประวัติของการรักษาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือมาจากคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคเรื้อรังก็คือไขมันความดันเบาหวานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ติดเชื้อนะคะในเรื่องของโควิด -19 นะคะทำให้เสียชีวิตค่อนข้างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้นะคะโจทย์ของตั๊กเนี่ยตั๊กไม่ได้มาคุยในเรื่องของโควิดโดยตรงนะคะแต่ตั๊กจะมาพูดในลักษณะของมุมที่โควิดนะคะโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยนะคะมันทำให้นะคะวิถีชีวิตนะคะหรือในเรื่องของสุขภาพของเรานะคะมันมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะคะโอเคแหละนะคะว่าพอมีโรคระบาดตัวนี้เข้ามาเนี่ย ผลกระทบโดยตรงของโควิด -19 มันมีอยู่แล้วแต่ผลกระทบที่มันมีผลข้างเคียงนะคะอาจจะไม่ได้โดยตรงแต่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นทางอ้อมนะคะถ้าวันนี้คุณสามารถดูแลสุขภาพได้นะคะให้มันพอมีภูมิต้านทานให้แข็งแรงนะคะก็ไม่ได้ว่าจำเป็นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะนะคะวันนี้ตักย้ำอยู่ตลอดนะคะทุกไลฟ์ที่ตักมีโอกาสได้ไลฟ์พูดในเพจนี้นะคะตักก็จะนำเสนอแบบง่ายๆนะคะก็คือในเรื่องของชากับกาแฟ ตัวนี้นะคะ ที่พูด2ผลิตภัณฑ์2ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามันเป็นสินค้าที่จับต้องง่ายมันเป็นสินค้าที่เป็น เขาเรียกอะไรอยู่ในวิถีชีวิตเราอยู่แล้วนะคะเราไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะคะเราแค่เปลี่ยนยี่ห้อนะคะหรือเราแค่ให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้นถ้าวันนี้คุณยังต้องดื่มน้ำนะคะต้องก็ยังย้ำอยู่ตลอดนะคะว่าถ้าวันนี้คุณยังต้องดื่มน้ำนะคะดีไหมถ้าเกิดทำให้การดื่มน้ำธรรมดาของคุณกลายเป็นการดื่มน้ำที่สามารถรักษาโรคได้ด้วย คุณรู้ไหมความพิเศษของชาตัวนี้นะต้องบอกเลยว่า ถ้าเพียงแค่คุณได้ดื่มนะคะแค่กล่องเดียวเนี่ยสุขภาพเนี่ยจะรู้เลยว่าดีขึ้น นะคะ วันนี้เน้นย้ำนะคะในกลุ่มคนที่นะคะ เป็นไขมันความดันเบาหวานนะคะไขมันความดันเบาหวานนะคะถ้าใครมีปัญหา3สิ่งนี้3โรคนี้นะคะอยู่ในตัวคนคนเดียว นะคะหรือใครอาจจะโชคดีหน่อยนะคะอาจจะมีแค่ไขมันในเส้นเลือดนะคะหรืออาจจะมีแค่ความดันนะคะบอกเลยว่าอยากที่จะให้ทุกคนนะคะ ลองนะคะลองในการที่จะดื่มลูชุนชาตัวนี้ดูนะคะความพิเศษของลูชุนชาตัวนี้นะคะถ้ามันเหมือนตามท้องตลาดนะคะ เหมือนชาทั่วไปที่เขาโฆษณากันตามในท้องตลาดเนี่ย ตั๊กก็มองว่ามันก็ธรรมดาไปนะคะแต่วันนี้นะคะลูชุนชานะคะ ของบริษัทชงโฮนะคะมีความพิเศษและแตกต่างอย่างโดดเด่นบอกเลยนะคะโดดเด่นก็คือนะคะ ใบชาทั่วไปถ้าคุณมีความรู้ในเรื่องของชานะคะไม่ว่าชาตระกูลแพงขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะความเขาเรียกอะไรข้อเสียของใบชานะคะมันจะมีสารแทนนินนะคะอยู่ในธรรมชาติของใบชาอยู่แล้วนะคะสารแทนนินนี่แหละค่ะ ที่มันเป็น ปัญหาหลักของการดื่มชานะคะ สารแทนนินคือสารให้รสฝาดนะคะ ถ้าชาที่คุณดื่มนะคะยังมีรสฝาดนะคะแสดงว่าวันนี้ขบวนการการดื่มชาดื่มน้ำของคุณเนี่ยมันยังเป็นการดื่มชาที่ยังทิ้ง ของเสียให้กับร่างกายนะคะแต่วันนี้นะคะลูชุนชาตัวนี้นะคะได้ผ่านการวิจัยพัฒนานะคะจากนักวิทยาศาสตร์ ผลิตโดยนักวิทยาศาสตร์นะคะแล้วนักวิทยาศาสตร์เขารู้จุดอ่อนของชานะคะก็เลยใช้กรรมวิธีในการสกัดนะคะสกัดเอาสารแทนนินทิ้งนะคะเพื่อให้ชาอู่หลงนะคะเราใช้ชาอู่หลงนะคะเพื่อให้ชาอู่หลงเนี่ยเป็นชาที่ไม่มีข้อตำหนิใดๆเลยคือไม่มีข้อเสียใดๆเลยนะคะไม่มีรสฝาดนะคะใครที่ทานชาลูชุนชาตัวนี้ก็จะเหมือนเราดื่มน้ำปกตินะคะแต่เพียงแค่พิเศษกว่าก็คือดื่มน้ำให้เป็นยานะคะมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะของชานะคะแล้วก็ ไม่ได้เฉพาะใบชาอย่างเดียวนะคะสรรพคุณที่อยู่ในนี้นะคะบอกเลยว่านอกจากใบชาอู่หลงสกัดแล้วนะคะก็ยังมีในเรื่องของ เจียวกู่หลานนะคะ สกัดนะคะไม่ได้เอาเจียวกู่หลานมาบดแล้วก็ใส่ในซองชานี้ไม่ใช่นะคะ สกัดเฉพาะออกมานะคะ3ก็คือในเรื่องของ ชุมเห็ดไทยนะคะที่มีประโยชน์อันนั้นก็เหมือนกันเราเอาชุมเห็ดไทยมาสกัดนะคะและก็ตัวที่4ที่อยากจะบอกทุกคนว่าตัวที่4นี่แหละค่ะที่มันทำให้ชาตัวนี้มีความพิเศษและแตกต่างอย่างโดดเด่นก็คือเหตุผลอะไรทำไมชาตัวนี้ถึงสามารถที่จะรักษาโรคได้ด้วยเพราะใส่ตัวยานะคะใส่ตัวยาเห็ดหลินจือลงไปด้วย คำว่าตัวยานะคะฟังให้ดีนะคะใส่ตัวยาก็คือใส่สารสกัดไม่ได้ใส่เห็ดหลินจือบดลงไปนะคะ ถ้าคุณกินเห็ดหลินจือบดเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ตัวยาที่ดีอยู่ในดอกเห็ดหลินจือเพราะในเห็ดหลินจือคุณต้องใช้กระบวนการในการสกัดร้อนสกัดเย็นอะไรเยอะแยะมากมายถึงจะได้ตัวยาออกมากินนะคะเพราะฉะนั้นความพิเศษของชาตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่เป็นไขมันความดันเบาหวานบอกเลยนะคะใครที่มีปัญหาไขมันความดันเบาหวานควรกินชาตัวนี้นะคะเพื่อจะทำให้ตัวเองณตอนนี้หล่อเลี้ยงสุขภาพของตัวเองนะคะอย่าต้องให้ล้มป่วยอย่าต้องเขาเรียกอะไรต้องไปพบหมอต้องไปโรงพยาบาลเราต้องช่วยกันลดภาระของคุณหมอนะคะ ก็ประทังตัวเองดูแลตัวเองที่บ้านนะคะด้วยรูชุนชาตัวนี้บอกเลยว่าสุดยอด ต้มนะคะแล้วก็ดื่มต่างน้ำ เพียงแค่คุณต้มนะคะแล้วดื่มต่างน้ำนะคะ ดื่มแทนน้ำอะค่ะทุกครั้งที่คุณกินน้ำให้กินรูชุนชาตัวนี้แทนแล้วหลายคนกังวลอีกว่าน้องถ้ากินชาตัวนี้นะคะแล้วบางคนที่นอนไม่หลับ บางคนที่ท้องผูกบางคนกินชาแล้วมีปัญหาในเรื่องของใจสั่นบอกเลยนะคะว่าชาตัวนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่ มันสกัดสารแทนนินทิ้งก็เลยทำให้คนที่ดื่มชาตัวนี้นะคะนอนหลับลึกนอนหลับสบายถ่ายคล่อง หลับลึกหลับสบายถ่ายคล่องไม่บีบหัวใจเพราะตัวนี้เนี่ยมีคาเฟอีนน้อยมากๆนะคะต้องบอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะเพราะทุกอย่างผ่านขบวนการในการสกัดแล้วก็ ความปลอดภัย ชาที่คุณดื่มนะคะถ้าสมมติวันนี้ใครที่มีชาอยู่แล้วหรืออาจจะใช้เขาเรียกอะไรมีชาเฉยอะค่ะใบชาแล้วก็ หย่อนใส่ในแก้วอะไรพวกนี้ค่ะอารมณ์ประมาณนี้บอกเลยว่าโอเคมันก็ได้ประโยชน์แต่มันยังไม่ได้ประโยชน์สูงสุดเพราะมันยังไม่ผ่านขบวนการสกัดเอามาเฉพาะตัวยาแล้วอะไรที่เป็นข้อเสียของชาเอาทิ้งไปเนี่ยขบวนการที่เอาใบชาใส่น้ำร้อนเนี่ยมันยังทำขบวนการแบบนั้นไม่ได้นะคะแต่วันนี้ ขบวนการตัวนี้นะคะเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะทำให้ชาตัวนี้มันมีความพิเศษนะคะก็คือมันจะขับไขมันในเส้นเลือดออกมามันจะขับไขมันส่วนเกินตามชั้นผิวหนังออกมาแบบธรรมชาตินะคะมันจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของคุณมันจะทำให้คุณชุ่มคอมันจะลด อะไรเขาเรียกอะไรภาวะในเรื่องของ ความร้อนในร่างกายของคุณนะคะมันจะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีมันจะช่วยขับถ่ายคล่องมันจะช่วยให้ลดน้ำตาลในเลือดมันจะทำให้ พอหลอดเลือดเราสะอาดอะค่ะ มันก็ทำให้หัวใจที่ทำหน้าที่เหมือนปั๊มน้ำหัวใจนะคะพอมันทำหน้าที่เป็นปั๊มเครื่องปั๊มน้ำเนี่ย พอท่อน้ำเนี่ยค่ะท่อน้ำคือท่อเลือดของเรามันสะอาดมันก็ทำให้เลือดของเราไหลเวียนคือเลือดโฟอะค่ะ เลือดมันจะไหลเวียนดีมากเลยพอเลือดไหลเวียนดีก็แน่นอนค่ะมันก็เลยทำให้หัวใจนะคะในเรื่องของการสูบฉีดหรือปั๊มเลือดในร่างกายเนี่ย ดีขึ้นพอดีขึ้นอาการในเรื่องของความดันก็จะทุเลาเบาบางไปนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะชาตัวนี้นะคะมันจะช่วยขับสารพิษแบบธรรมชาติไม่ใช่ดีท็อกหรืออะไรทั้งสิ้นแต่มันจะเป็นการขับสารพิษแบบธรรมชาติ จะทำให้สารพิษในร่างกายที่สะสมอยู่ในตับอยู่ใน ไตพวกนี้นะคะจะโดนขับออกตามหลอดเลือดต่างๆก็จะโดนขับออกพอหลอดเลือดสะอาดเม็ดเลือดสะอาดเซลล์ต่างๆเริ่มสะอาดนะคะเดี๋ยวสุขภาพก็ดีขึ้นแบบอัตโนมัติเพราะฉะนั้น อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้มีชาตัวนี้นะคะซื้อต้มกินต่างน้ำไว้ประทังช่วงโควิด -19 นี้ไปก่อนนะคะอย่าให้สุขภาพเราแย่นะคะชาตัวนี้ช่วยได้แค่เพียงคุณมีติดบ้าน ทิ้งไว้นะคะต้มแล้วก็ให้ลูกหลานเรากินได้หมดเลยนะคะที่สำคัญก็คือมันมีความปลอดภัยถึงขั้นที่สามารถรับประกันสารตกค้างได้ถึง10ล้านบาทกับกรุงเทพประกันภัย รับประกันว่าจะไม่มีสารตกค้างอะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะตั๊กออกมาพูดนะคะออกมาพูดอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเอาของดีๆไปไว้กินที่บ้าน และราคานะคะต้องบอกเลยราคาที่ตั๊กซื้อมานะคะกล่องละ600บาทมี30ซอง ราคา600บาทนะคะตั๊กไม่เอากำไรถือว่า ช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะเรามีอะไรดีก็คือช่วยกันแบ่งปันกันไปนะคะ <coughs> ตัวนี้นะคะตั๊กขายในราคา600บาท 600 บาทเท่ากับที่ตักซื้อมาเลย ไม่เอากำไรข้างกล่องปกติเนี่ยราคา680 บาทนะคะแต่ขายแค่600เพราะอยากทุกคนได้ดูแลสุขภาพ ได้ใช้ต้นทุนที่ต่ำในการดูแลสุขภาพคุณปู่คุณย่าพ่อแม่ของเราที่เป็นในเรื่องของไขมันความดันเบาหวานนะคะกินตัวนี้สุขภาพร่างกายท่านก็จะดีขึ้น ชาตัวนี้อีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้บอกนะคะก็คือมันจะช่วยในเรื่องของ ล้างไตนะคะแบบธรรมชาติแล้วก็ขับปัสสาวะทำให้ฉี่คล่องนะคะ เนี่ยควรมีติดบ้านไว้และที่สำคัญที่สุดคือปลอดภัย 100% นะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ไม่เอากำไรถือว่ามีของดีก็แบ่งปันให้ทุกคนได้มีได้กินได้ใช้นะคะ600 บาทเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้มากันต่อนะคะในเรื่องของกาแฟ ถ้าณวันนี้ทุกวันคุณกินกาแฟอยู่แล้วนะคะตั๊กก็จะบอกจนกว่าคุณจะตัดสินใจลองซื้อไปดื่มดูค่ะเพราะวันนี้เนี่ยสิ่งที่ตั๊กมาพูดเนี่ยมันไม่ได้ลิ้มรสนึกออกไหมคะมันไม่ได้ลิ้มรสและมันก็ไม่ได้รู้เลยว่าดีอะค่ะคุณต้องลอง ถ้าคุณลองแล้วเนี่ยตั๊กก็การันตีได้เลยว่า ใครที่ลองทานกาแฟจริงใจตัวนี้แล้วนะคะแล้วปฏิเสธว่าไม่อร่อยเนี่ย ยินดีคืนเงินเลย นะคะเพราะกาแฟตัวนี้นะคะผลิตมาหนึ่งเลยคือรสชาติกลมกล่อม รสชาติกลมกล่อมแล้วที่สำคัญเป็นกาแฟที่ไม่สะสมโรค เป็นกาแฟที่ช่วยสะสางโรค ใครที่เป็นไขมันความดันน้ำตาลในเลือด ใครที่นอนไม่หลับท้องผูกนะคะคนที่มีปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะหมอสั่งห้ามไม่ให้กินกาแฟนะคะกาแฟนี้ออกแบบมาเพื่อผู้ป่วยโดยตรงนะคะผู้ป่วยทานได้ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรทราบไหมคะหนึ่งเลยนะคะกาแฟนะคะกาแฟเนี่ยใช้กระบวนการคั่วบดแบบไม่ไหม้นะคะ สองเลยนะคะ คาเฟอีนในกาแฟนะคะเป็นคาเฟอีนที่มาจากธรรมชาติก็คืออยู่ในเมล็ดกาแฟที่ร่างกายมันเป็นคาเฟอีนธรรมชาติที่ร่างกายเราเนี่ยต้องการอยู่แล้วนะคะ แต่นะคะ ยี่ห้ออื่นนะคะส่วนใหญ่เขาจะใส่คาเฟอีนแบบสารเคมีลงไป เพื่อนะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยติดกาแฟนะคะเพื่อให้ลูกค้าติดกาแฟของเขาแต่กาแฟจริงใจจริงใจสมชื่อนะคะ ไม่ใส่คาเฟอีนปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น นะคะสองนะคะครีมเทียมตัวนี้นะคะรสชาติกลมกล่อมนะคะ มันนะคะนุ่มลิ้นมากๆแต่โทษทีนะคะความมันของเขานะคะไม่มีผลเสียกับร่างกายเพราะครีมเทียมสกัดจากเนื้อมะพร้าว สกัดจากเนื้อมะพร้าวนะคะ ทำให้นะคะ ความมันของเขานะคะจะมีประโยชน์กับหลอดเลือดเรามหาศาลเลยค่ะเพราะน้ำมันมะพร้าวนะคะมันจะเข้าไปช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดนะคะจะทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยนิ่มนะคะหลอดเลือดของเราจะเกิดภาวะเขาเรียกอะไรนะ ผนังหลอดเลือดนะคะเราจะนิ่มนะคะจะไม่เสี่ยงกับการที่เป็นภาวะหลอดเลือดตีบแตกแล้วก็ตันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ทุกเช้าต้องดื่มกาแฟอยู่แล้วบอกเลยนะคะว่า กาแฟที่คุณดื่มมีใครการันตีได้บ้างว่าดื่มไปแล้วจะไม่มีสารตกค้างใดๆเกิดขึ้นกับร่างกายเลย แต่กาแฟจริงใจนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณดื่มทุกเช้าแล้วคุณดื่มไปติดต่อกันเป็นระยะเวลาอันยาวนะคะถ้าระยะเวลา ในการดื่มเนี่ยดื่มยาวเลยเนี่ย เรามีการรับประกันสารตกค้าง10 ล้านบาททุกซองว่าไม่มีสารปรุงแต่งกลิ่นแต่งสีไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีคาเฟอีนปรุงแต่งนะคะไม่มีอันตรายใดๆครีมเทียมก็ไม่ใช่เป็นไขมันทรานส์ไม่มีไขมันทรานส์นะคะนี่คือสิ่งที่เราการันตีให้กับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ ใครที่นะคะกินชอบรสชาติหวานนะคะ แต่มันไม่ได้หวานมากนะคะ น้ำตาลเราก็เซฟผู้บริโภคอีกนะคะน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลอ้อยไม่ผ่านขบวนการขัดฟอกสีนะคะเป็นน้ำตาลอ้อยแบบธรรมชาติเลยนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ เราต้องการให้กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่สามารถที่จะรักษาโรคได้ด้วยดูแลฟื้นฟูสุขภาพได้ด้วยก็เลยใส่ตัวยานะคะ ซึ่งเป็นตัวยาสกัดมาจากดอกเห็ดหลินจือใส่ตัวยานะคะเป็นตัวยาที่สกัดนะคะใส่ลงไปในซองนะคะกาแฟทุกซอง อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ ใครที่เคยกินกาแฟเพื่อสุขภาพที่ผสมกับสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ คุณสังเกตไหมว่ากาแฟ มันจะถูกเขาเรียกอะไรถูกทำลายรสชาติกาแฟไปเลยอะค่ะ ถ้าใส่โสมใส่เห็ดหลินจือใส่ ไอ้นู่นนี่นั่นนะคะมันจะทำให้กาแฟของคุณนะคะขาดรสชาติกาแฟไปนะคะ แต่กาแฟจริงใจนะคะทั้งที่เราใส่ตัวยาเห็ดหลินจือลงไปเพื่อสุขภาพของคุณแล้วเนี่ยที่สำคัญ รสชาติกาแฟไม่เปลี่ยนนะคะรสชาติกาแฟจะยังคงความเป็นกาแฟ 100% จะเหมือนคุณกินกาแฟสดยังไงอย่างนั้นเลยนะคะแล้วที่สำคัญปลอดภัยไม่อันตรายกินแล้วทำให้สุขภาพเราดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเชื่อไหมว่าพ่อตั๊กกิน2ตัวนี้ ที่บ้านนะคะป๋าเนี่ยกิน2ตัวนี้พ่อป๋าเป็นไขมันความดันกินมากินไปกินไปกินมาตอนนี้นะคะยาไขมันความดันไม่เคยกินอีกเลย ยาไขมันความดันไม่เคยกินอีกเลยตอน ที่กินชากับกาแฟไปแล้ว นี่คือสิ่งอยากที่จะให้ทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองดูแลคนที่คุณรักดูแลคนในบ้านของคุณนะคะ ทำยังไงก็ได้นะคะตอนนี้นะคะขอให้ save สุขภาพตัวเองให้ได้มากที่สุด อย่าต้องให้พาคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลณตอนวิกฤตแบบนี้อย่าต้องให้พาท่านไปเอายาไขมันความดันเบาหวานอย่าต้องให้ ท่านไปด้วยภาวะอะไรก็แล้วแต่นะคะที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเพียงแค่คุณมี2ตัวนี้นะคะ ติดบ้านกินให้เป็นประจำทุกวันสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นนะคะวันนี้ก็มาบอกเล่าแบบเข้าแบบ สั้นๆนะคะ ส่วนกาแฟบอกเลยว่าวิกฤตโควิดนะคะ วิกฤตโควิดถือว่าตั๊กมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะไม่เอากำไรในการขายซื้อมา600ขาย600ซื้อมา340ก็ขาย340เพราะอยากจะช่วยทุกคนจริงๆนะคะอยากจะให้ทุกคนมีของดีๆนะคะกินเพื่อลดไขมันความดันเบาหวานณตอนนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งต้องให้ไปโรงพยาบาลตอนนี้ได้ไหม นะคะเขาบอกว่าถ้าเราจิบน้ำอุ่นๆจิบชาอุ่นๆไว้ตลอดเวลานะคะมันจะช่วยป้องกันในเรื่องของเชื้อนะคะถ้าวันดีคืนดีนะคะเชื้อโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ไวรัสที่มันจะเข้าไปอะค่ะเราสามารถที่จะกินชาตัวนี้นะคะเพื่อหล่อเลี้ยงแล้วก็ทำให้คอเราชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะมันก็สามารถที่จะ ฆ่าเชื้อเบื้องต้นได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เจียดเงินมาลองดูแลสุขภาพนะคะตั๊กบอกเลยว่าตั๊กไม่เอากำไรนะคะซื้อมาเท่าไหร่ขายเท่านั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจ inbox เข้ามานะคะหรือโทรเข้ามานะคะที่เบอร์โทรนะคะ093 6395322นะคะเบอร์ของตั๊กเองนะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยหรือ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะอยากให้ทุกคนมีไว้อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ก็วันนี้นะคะด้วยความห่วงใยนะคะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ป่วยเราช่วยได้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ